วันนี้อาริฟจะมาแชร์สูตรคุกกี้ Starbucks เป็นคุกกี้ที่อาริฟชอบทำให้กล้วยกินบ่อยๆ แล้วกล้วยน่ะก็ชอบกินมาก โดยส่วนผสมก็จะมีตามนี้ เดี๋ยวก็จะใส่รายละเอียดปริมาณเอาไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ เริ่มจากเอาช็อกโกแลตแท่งมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ความจริงน่ะมันต้องใช้ช็อกโกแลตที่เป็นเม็ดๆแบบนี้ แต่ว่าเราก็มีช็อกโกแลตแท่งเยอะไง แล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็เลยเอามาหั่นใส่ไปด้วยดีกว่า จากนั้นก็ใส่เนยลงไปในชามผสม ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว ผงกลิ่นวานิลา1ถุง ที่ตุรกีจะใช้แบบนี้นะคะ ไข่ไก่1ฟอง ผงฟู1ช้อนชาพูนๆ แป้งข้าวโพด1ช้อนขนมหวานพูนๆ เกลือเล็กน้อย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันดี แล้วจึงนำแป้งสาลีมาใส่ลงไป ค่อยๆเทนะ จากนั้นก็นวดแป้งแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ก็นวดนวดไปจนแป้งไม่ติดมือ ถ้ายังแฉะอยู่ก็สามารถเอาแป้งสาลีมาใส่ลงไปอีกได้ ก็ใส่ลงไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะ แล้วก็นวดนวดนวดต่อ สูตรเนี้ยก็เป็นสูตรของคนตุรกี อาริฟเขาก็ดูมาในแอปแดงอีกทีละค่ะ ทำไปด้วยก็ดูวิดีโอไปด้วย พอนวดแป้งเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เนื้อกำลังดีไม่ติดมือแล้วก็ไม่แฉะ จากนั้นก็ใส่วอลนัทบดลงไป ตามด้วยช็อกโกแลตแท่งหั่น แล้วก็ช็อกโกแลตแบบเม็ดใส่ลงไปเพื่อเพิ่ม texture นะคะ ใช้มือนวดแป้งกับช็อกโกแลตแล้วก็วอลนัทบดเพื่อให้ทุกอย่างได้กระจายตัวในเนื้อแป้ง พอนวดเสร็จแล้วก็แบ่งแป้งออกมาครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งน่ะเราจะเอาผงโกโก้มาใส่ลงไปในเนื้อคุกกี้ เปลี่ยนให้เป็นสีดำช็อกโกแลตค่ะ คุกกี้ของเราก็จะได้มี2สี โอเค นวดแป้งเสร็จแล้วก็ไปปั้นคุกกี้กัน เราจะปั้นคุกกี้1ชิ้น ให้มีทั้งสีครีมแล้วก็สีช็อกโกแลตเลยนะคะ โดยจะปั้นแป้งมาอย่างละครึ่ง แล้วก็ค่อยเอามาประกบกัน ปั้นให้คุกกี้หนาๆหน่อยแบบนี้ เพราะว่าตอนอบเสร็จน่ะเราจะหาอะไรมาทับให้เขาแบนลงอีกอยู่ดี อาริฟเขาก็จะเป็นคนปั้นมาแบบคร่าวๆ ส่วนกล้วยก็จะเป็นคนเก็บงาน ปั้นให้สวยๆกลมๆเองค่ะ ช่วยกันสองผัวเมีย ยังไงวันนี้ก็ต้องเสร็จ อุ๊ยบานาน่าเธอก็ทำสวยนะ ก็ใช่นะสิ ฉันก็ต้องทำสวยเหมือนตัวเองไง โอเค ปั้นเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็ต้องเอาไปแช่ในตู้เย็นแล้วก็พักไว้ 30 นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วก็เอาออกมาอบได้ วอร์มเตาก่อน 10 นาที ใช้อุณหภูมิ 180 องศา อบประมาณ 15-20 นาทีนะคะ พออบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อาริฟไม่น่าเอาที่เหลือมาใส่เพิ่มเลย ดูสิน้องขยายตัวบีบอัดกันไปหมดแล้วเนี่ย ไม่สวยเลย แล้วก็ใช้แก้วมากดให้คุกกี้แบนๆลงอีกสักหน่อย รอเย็นก็กินได้แล้ว จากนั้นเราก็จะเอาคุกกี้มากินคู่กับการดื่มกาแฟแล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วย คุกกี้กับกาแฟเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดเข้ากันมากๆเลย ซูมชิ้นคุกกี้ให้ดูใกล้ๆ เป็นยังไงน่ากินไหมคะ เอาเย่เย่ what's up มา dance กันก่อนแล้วค่อยไปกินกันจ้า
ขอบคุณนะครับอารีฟ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะอารีฟ
โอเค
ที่ทำคุกกี้แล้วก็ทำกาแฟให้พี่กล้วยกิน น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวคนจะอ้วก โอเค นี่เป็น filter coffee นะคะทุกคน เป็นกาแฟดำนะคะ กรอง ไม่มีน้ำตาลขมมาก ต้องดูแก้วนะคะ แก้ว husband and wife ต้องดื่มกล้วยต้องดื่ม I drink husband right you drink wife
Mm-hmm.
ห้ามดื่มผิด เฮ้ย เต็มแก้วเบอร์บราเอาใจช่วยอาริฟ ในการเทกาแฟ เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก และเราก็จะมาลองคุกกี้สูตรอาริฟเป็นคุกกี้ Starbucks ก๊อปปี้นะคะก๊อปปี้ Starbucks มา อ่ะ มือเปื้อน แล้วแต่ อ่ะชน ชิม สัมผัสแรก หอมเนยมาก
Yummy, yummy.
หอมเนยมาก เนยหอมมากทุกคน แล้วก็ได้กลิ่นของช็อกโกแลต
Walnut.
มีวอลนัท อร่อยมาก ไม่น่าเชื่อว่าอาริฟจะทำได้ อร่อยขนาดนี้นะคะ สุดยอด ทำขายเลย ทำขายได้
This good. Not strong.
แต่ว่าอาริฟบอกว่ามันแข็ง แต่ว่าสำหรับคนไทยน่ะ เราชอบกินคุกกี้แบบว่าแข็งๆเนาะ ไม่รู้ว่าใครเป็นแบบกล้วยไหม คนตุรกีน่ะ เขาไม่ชอบกินคุกกี้แข็งนะทุกคน เขาจะชอบกินแบบคุกกี้อ่อนๆ แต่ว่ากล้วยน่ะชอบแบบแข็งๆ ใครเป็นบ้างคอมเมนต์มาหน่อย I say Thai people like cookie strong but Turkey people like soft อร่อยอ่ะอาริฟ ทำไม
Afiyet olsun.
ทำอร่อยจัง
I'm alright. Why cookie not alright?
เขาบอกเพราะว่าเขาอร่อยเขาเลยทำคุกกี้อร่อย คนน่ารักก็ทำอาหารเก่งจัง
Remote give me?
โอเค แน่นอนว่าเราก็ต้องดูซีรีส์นะคะ <laughs> <laughs> เวลากล้วยกินอ่ะ มีแต่คนบอก มีแต่คนแซวเรื่องไอ้ที่คีบเนี่ย มันไม่ใช่แหนบนะทุกคน มันเป็นพลาสติก เฮ้ย stop ก่อนอาริฟ เฮ้ยอย่าทำเสียงดัง เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นที่คีบขนม ขนมเรนโบว์สายรุ้งของเด็กทุกคน มันแถมมา กล้วยก็เลยเก็บไว้เอาไว้ใช้แบบมาคีบของ มันจะได้ไม่ มือไม่เปื้อน มันจะได้มือไม่เปื้อน เออเนี่ยเห็นปะใช้ดีมาก อร่อยมาก ตอนนี้เราดูซีรีส์ของกงยูนะคะ เรากำลังดูซีรีส์ของกงยูอยู่ชอบอาริฟบอกว่ากงยูหล่อ ใช่ไหมกงยูหล่อใช่ไหม
Yes. Yes.
อาริฟชอบกงยูใช่ไหม <laughs> มาอาริฟ coffee เข้ากันมาก เพราะว่าคุกกี้มันหวานไง แล้ว coffee มันขม
And this very yummy, I like.
I like to
I cooking very yummy, really.
Yes อร่อย
อร่อย
อาริฟทำอร่อยมากๆ
มากๆ
อาริฟทำ
อาริฟทำอร่อยมากๆ
ใช่แล้ว อุ้ยเข้ากันมาก กับกาแฟขม Good this acı ขมภาษาตุรกีว่า acı นะคะ อันนี้ sweet tatlı tatlı Çok tatlı ve acı güzel หวานกับขม ผสมกัน กินพร้อมกัน good ดีมาก เอาละค่ะทุกคนตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวไปดูซีรีส์แล้วก็กินคุกกี้กับกินกาแฟก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ